คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางบ้านถึงมีความสงบสุขอย่างเหลือเชื่อ ในขณะที่บางบ้านกลับเหมือนมีพลังบางอย่างกดทับจิตใจของทุกคนอยู่ตลอดเวลา ทำไมบางครอบครัวถึงเจอแต่ความรุ่งเรือง ทั้งเรื่องงาน การเงิน ความรัก แต่บางครอบครัวกลับเจอแต่เรื่องติดขัด สัมพันธ์ระหว่างคนในบ้านขัดแย้งอยู่เสมอ บางคนอาจบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ หรือความคิดของเราเอง แต่คุณเคยลองสังเกตไหมว่า ในทุกบ้านจะมีมุมสงบที่มีศาลเล็กๆตั้งอยู่ บางบ้านเรียกว่าศาลตายาย บางบ้านเรียกว่าศาลพระภูมิ หลายคนผ่านไปแล้วมองไม่เห็นอะไร พอกราบไหว้ก็ทำไปตามความเคยชิน แต่แท้จริงแล้ว ข้างใต้ควันธูปที่ลอยละล่องและของเซ่นไหว้ที่จัดเรียงอย่างประณีต มีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนในบ้านได้ทั้งดีและร้าย คุณเคยคิดไหมว่า การจุดธูปเพียงหนึ่งหรือสามดอก อาจไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นสัญญาณที่เชื่อมถึงวิญญาณเจ้าที่และพระภูมิ และคุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า ถ้าเราไหว้ผิดขั้นตอน หรือไม่ให้ความเคารพอย่างถูกต้อง สิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านี้ อาจกลายเป็นแรงฉุดรั้งชีวิตเรา ทำให้คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้ง สุขภาพทรุดโทรม การงานติดขัด หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่เคยราบรื่น พังทลายลงโดยไม่ทราบสาเหตุ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่มันคือความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกบ้านไทย ตั้งแต่บ้านไม้หลังเล็กในชนบท จนถึงคฤหาสน์หรูในเมืองหลวง และวันนี้คุณจะได้รู้ความลับของเจ้าที่เจ้าทาง และวิธีสื่อสารกับพลังงานที่มองไม่เห็น ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อฟังเรื่องนี้ คุณอาจจะพบคำตอบของคำถามในใจคุณมาตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับกับมีธรรมอุ่นใจ ที่จะขอเป็นเพื่อนร่วมทางกับทุกท่านที่กำลังค้นหาความสุขภายในใจ วันนี้ขอนำเสนอธรรมผ่านเรื่องเล่า
ศรัทธาและความเชื่อในเรื่องเจ้าที่เจ้าทาง เป็นรากแก้วที่ฝังลึกอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้หลังเล็กกลางทุ่งนา หรือคฤหาสน์หรูใจกลางเมืองหลวง สิ่งหนึ่งที่มักจะปรากฏให้เห็นอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของบ้าน คือศาลเจ้าที่ หลายคนอาจไหว้ด้วยความเคยชิน หลายคนอาจทำตามธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมา แต่คุณรู้ไหมว่า ภายใต้ควันธูปที่ลอยละล่องและของเซ่นไหว้ที่จัดวางอย่างประณีตนั้น หากเราทำผิดเพียงนิดเดียว จากแรงเกื้อหนุนให้ชีวิตรุ่งโรจน์อาจกลับกลายเป็นแรงฉุดรั้งให้ชีวิตพลิกผันได้อย่างไม่น่าเชื่อ หมอปลายพรายกระซิบได้ให้ความเห็นไว้ชัดเจนว่า เจ้าที่เปรียบเสมือนผู้ใหญ่ในบ้าน ที่มีอิทธิพลต่อความเป็นไปของสมาชิกทุกคนอย่างรุนแรง ท่านสามารถบันดาลได้ทั้งความรัก ความสามัคคี หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งที่ทำให้คนในบ้านอยู่ไม่เป็นสุข ดังนั้น การทำความเข้าใจมิติของเจ้าที่จึงเป็นเรื่องสำคัญที่มองข้ามไม่ได้เลย เจ้าที่หรือที่เรียกกันว่าศาลตายาย คือดวงวิญญาณดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ในที่ดินนั้นมาก่อนเรา บางครั้งอาจเป็นเจ้าของที่ดินเดิมในอดีตชาติ หรือเป็นวิญญาณที่ผูกพันกับผืนดินนี้มาอย่างช้านาน ศาลของท่านมักสร้างเป็น4เสาหรือ6เสา เปรียบเสมือนบ้านจำลองของบรรพบุรุษที่คอยดูแลความเรียบร้อยภายในอาณาเขตของที่ดิน สำหรับพระภูมิหรือพระชัยมงคล ท่านคือเทวดาที่เราอัญเชิญเข้ามาเพื่อทำหน้าที่อารักขา ศาลของพระภูมิมักเป็นเสาเดียว ตั้งตระหง่านเหนือศาลเจ้าที่ หน้าที่หลักของท่านคือการปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้สัมภเวสี หรือวิญญาณเร่ร่อนจากภายนอก ล้ำกรายเข้ามาสร้างความเดือดร้อนในเขตบ้าน การตั้งศาลเจ้าที่และพระภูมิร่วมกัน จึงเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างผู้ปกครองเดิมและผู้คุ้มครองใหม่ หากบ้านใดมีแต่พระภูมิแต่ไม่มีเจ้าที่ หรือมีแต่เจ้าที่แต่ไร้ผู้อารักขา สมดุลของพลังงานภายในบ้านก็อาจแปรปรวน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมการทำพิธีไหว้เจ้าที่ต้องละเอียดและมีขั้นตอนชัดเจน หมอปลายอธิบายว่า นี่ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นการสื่อสารกับดวงวิญญาณที่อยู่ในแผ่นดิน การกระทำที่ถูกต้องไม่เพียงแต่เป็นการให้เกียรติเท่านั้น ยังช่วยให้ชีวิตของคนในบ้านมีความมั่นคงและรุ่งเรือง สิ่งที่หลายคนละเลยคือ รายละเอียดเล็กๆ เช่นจำนวนดอกธูปหรือเวลาที่เหมาะสมในการไหว้ เรื่องเล็กๆ เหล่านี้สามารถเปลี่ยนความหมายของพิธีจากความเคารพ กลายเป็นการเรียกวิญญาณเร่ร่อนเข้ามาในบ้านได้ การเริ่มต้นเข้าใจเจ้าที่และพระภูมิอย่างชัดเจน จึงเป็นขั้นตอนแรกของการสร้างชีวิตที่สงบสุขและมั่นคง ทุกการเคลื่อนไหว การจัดวางของเซ่นไหว้ เวลาเลือกมุมสำหรับศาลหรือแม้กระทั่งการเลือกเวลาจุดธูปล้วนมีผลต่อสมดุลของพลังงานภายในบ้าน นี่คือความลับเบื้องหลังความศรัทธาที่หลายคนมองข้ามแต่กลับมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อชีวิตของเรา เมื่อเรารู้จักให้เกียรติและปฏิบัติอย่างถูกต้อง เจ้าที่และพระภูมิจะกลายเป็นแรงสนับสนุนมหาศาล ค้ำจุนให้ชีวิตและการงานของคนในบ้านเจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคง และยั่งยืนตลอดไป
เมื่อเราเริ่มเข้าใจความสำคัญของเจ้าที่และพระภูมิแล้ว สิ่งต่อมาที่เราต้องเรียนรู้คือ หน้าที่และบทบาทที่แท้จริงของแต่ละฝ่าย เพราะความแตกต่างนี้เองที่จะเป็นตัวกำหนดพลังงานและความสงบสุขในบ้าน เจ้าที่หรือที่หลายคนเรียกกันว่าศาลตายาย คือดวงวิญญาณดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ในที่ดินนั้นมาก่อนเรา บางครั้งอาจเป็นเจ้าของที่ดินเดิมในอดีตชาติ หรือวิญญาณที่ผูกพันกับผืนดินมาอย่างช้านาน ศาลของเจ้าที่มักสร้างเป็น4เสาหรือ6เสา ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านจำลองของบรรพบุรุษ ที่คอยดูแลความเรียบร้อยภายในอาณาเขตของที่ดินนั้น เจ้าที่จะคอยสอดส่อง ดูแลความสมดุลและความเรียบร้อยภายในบ้านและพื้นที่ที่ท่านอาศัยอยู่ หากเราให้ความเคารพและปฏิบัติตามธรรมเนียมอย่างถูกต้อง เจ้าที่จะกลายเป็นแรงสนับสนุน คอยช่วยให้ชีวิตราบรื่น การงานก้าวหน้า และความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเต็มไปด้วยความสามัคคี แต่หากเราเพิกเฉยหรือทำผิดขั้นตอน พลังของเจ้าที่อาจเปลี่ยนเป็นแรงฉุดรั้งทำให้เกิดความขัดแย้ง สุขภาพเสื่อม หรือการงานติดขัด ในทางกลับกัน พระภูมิหรือพระชัยมงคล คือเทวดาที่เรานำเข้ามาทำหน้าที่อารักขา ศาลของพระภูมิมักตั้งเป็นเสาเดียว สูงตระหง่านเหนือศาลเจ้าที่ เพื่อสื่อถึงความเข้มแข็งและการปกป้องคุ้มครอง หน้าที่หลักของพระภูมิคือ ป้องกันไม่ให้สัมภเวสี หรือวิญญาณเร่ร่อนจากภายนอกเข้ามาสร้างความเดือดร้อนในบ้าน ท่านคอยดูแลขอบเขต และคอยรักษาพลังงานบวกให้คงอยู่ในบ้าน เมื่อเจ้าที่และพระภูมิทำงานร่วมกัน จะเกิดสมดุลของพลังงาน เจ้าที่คอยดูแลภายในพื้นที่ พระภูมิคอยป้องกันสิ่งไม่ดีจากภายนอก แต่หากบ้านใดมีแต่เจ้าที่แต่ไม่มีพระภูมิ หรือมีแต่พระภูมิแต่ไม่มีเจ้าที่ สมดุลของพลังงานจะเกิดความแปรปรวนทำให้คนในบ้านเกิดอุปสรรคและปัญหาต่างๆ หมอปลายยังชี้ว่า เจ้าที่ไม่ใช่เพียงดวงวิญญาณดั้งเดิม แต่ยังเหมือนผู้ใหญ่ในบ้านที่เราต้องให้ความเคารพ การพูดคุยกับเจ้าที่จึงควรใช้ใจบริสุทธิ์ เราอาจเล่าเรื่องราวในบ้าน บอกกล่าวถึงความเป็นอยู่ของสมาชิก ขอบคุณเจ้าที่ที่คอยดูแล และสัญญาว่าจะปฏิบัติต่อท่านด้วยความเคารพเสมอ ในขณะเดียวกัน พระภูมิจะรับรู้ถึงเจตนาของเรา และคอยรักษาสมดุล ปกป้องเราไม่ให้พลังงานเสียหายจากสิ่งเร่ร่อน นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางบ้าน แม้มีพระภูมิเพียงอย่างเดียว แต่กลับพบว่าชีวิตไม่ราบรื่น และบางบ้านมีเจ้าที่เพียงอย่างเดียว ก็เกิดความขัดแย้งภายในครอบครัว ทั้งเจ้าที่และพระภูมิล้วนมีบทบาทที่แตกต่าง แต่เสริมพลังกันและกัน การเข้าใจความแตกต่างนี้จะช่วยให้เราจัดวางศาล การไหว้ และการสื่อสารกับดวงวิญญาณได้อย่างถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น บางบ้านที่ตั้งศาลเจ้าที่แต่ไม่เคยอัญเชิญพระภูมิ พบว่าบ้านมักเงียบสงบในบางมุม แต่สมาชิกในบ้านเกิดอารมณ์ขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือมีความเครียดสะสมโดยไม่ทราบสาเหตุ ส่วนบ้านที่มีพระภูมิแต่ไม่เคารพเจ้าที่ มักเผชิญปัญหาพลังงานลบจากภายใน แม้จะมีการป้องกันจากพระภูมิ แต่ไม่มีเจ้าที่คอยดูแลภายในพื้นที่ พลังงานภายในบ้านก็ไม่สมดุล หมอปลายจึงย้ำว่าการเข้าใจมิติและหน้าที่ของเจ้าที่และพระภูมิเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง เพราะนี่คือพื้นฐานของความสงบสุขและความรุ่งเรืองในบ้าน การเรียนรู้และเคารพเจ้าที่เจ้าทางไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือการสร้างสมดุลทางจิตวิญญาณ เพื่อให้คนในบ้านมีชีวิตที่มั่นคง ทั้งในด้านความรัก การงาน และสุขภาพ เมื่อเราเข้าใจบทบาทของเจ้าที่และพระภูมิอย่างลึกซึ้ง เราก็สามารถจัดพิธีไหว้ เลือกมุมตั้งศาล และปฏิบัติต่อพลังงานภายในบ้านได้อย่างถูกต้อง ซึ่งจะนำไปสู่ความสงบสุข และสร้างแรงสนับสนุนมหาศาลให้กับชีวิตของเรา อย่างที่หลายคนมองข้ามไป นี่คือบทเรียนสำคัญของตอนที่2ที่จะทำให้คุณเข้าใจความแตกต่างระหว่างเจ้าที่ดั้งเดิม และพระภูมิผู้คุ้มครอง และเริ่มเห็นภาพว่าทำไมการไหว้และการให้เกียรติพวกท่านจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม
เมื่อเราเข้าใจความแตกต่างระหว่างเจ้าที่และพระภูมิแล้ว สิ่งต่อมาที่ทุกคนควรให้ความสนใจอย่างยิ่ง คือศาสตร์แห่งการจุดธูป เพราะนี่คือหัวใจสำคัญในการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเป็นจุดที่หลายคนมักจะทำผิดพลาดบ่อยที่สุด หมอปลายพรายกระซิบเน้นย้ำว่า การจุดธูปผิดเพียงดอกเดียว อาจเปลี่ยนความหมายของพิธีไหว้จากความเคารพ กลายเป็นการเรียกวิญญาณเร่ร่อนเข้ามาในบ้าน และส่งผลกระทบต่อชีวิตของสมาชิกในบ้านได้ สำหรับพระภูมิหรือศาลเสาเดียวจำนวนดอกธูปที่เหมาะสมคือ 9 ดอก เพราะเป็นตัวแทนของเทวดาและทางมงคล หากบ้านมีขนาดเล็กหรือขนาดกลาง สามารถจุด 6 ดอกเพื่อความเหมาะสม สำหรับเจ้าที่ตายายจำนวนดอกธูปที่เหมาะสมคือ 5 ดอก เพื่อแสดงความเคารพต่อธาตุทั้ง 5 และผู้ที่เคยอยู่ก่อนเราบนผืนแผ่นดินนี้ สำหรับเทพชั้นสูง เช่น พระพรหมหรือพระพิฆเนศ หากเราตั้งศาลเทพนอกบ้านจำนวนดอกธูปควรเป็น 16 ดอก เพื่อสื่อสารถึงชั้นฟ้าเบื้องบน และให้เทวดารับทราบถึงความตั้งใจของเราอย่างชัดเจน ข้อควรระวังสำคัญคือ ห้ามจุดหนึ่งดอก เพื่อคุยกับเจ้าที่ เพราะจะเหมือนการไหว้ผีเร่ร่อน และห้ามจุด3ดอกสำหรับเจ้าที่เด็ดขาด เพราะเป็นการเรียกวิญญาณภายนอกให้เข้ามาในบ้าน เมื่อพระภูมิและเจ้าที่เห็นว่าเราเรียกแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามา ท่านอาจรู้สึกน้อยใจ และถอนความคุ้มครองออกไป เปิดทางให้สิ่งไม่ดีเข้ามารบกวนคนในบ้านได้
การจุดธูปจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นศิลปะการสื่อสารเชิงจิตวิญญาณ ที่ต้องใส่ใจทุกขั้นตอน ตั้งแต่จำนวนดอก การจัดวาง การจุดไฟ และการกล่าวขอพรอย่างถูกต้อง หมอปลายยังเล่าว่า บ้านที่ปฏิบัติถูกต้อง เจ้าที่จะคอยสอดส่อง พระภูมิจะคอยปกป้อง พลังงานในบ้านจะสมดุล คนในบ้านจะรู้สึกสงบและมีความสุข แต่หากบ้านใดทำผิดขั้นตอนจำนวนดอกธูปไม่ถูกต้อง หรือจุดผิดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องเล็ก บางครั้งคนในบ้านเกิดความเครียดสะสม ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องไม่เป็นเรื่อง สุขภาพร่างกายอ่อนแอโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือการงานติดขัดอย่างไม่คาดคิด นี่คือสัญญาณว่าเจ้าที่และพระภูมิไม่พอใจ และอาจเกิดพลังงานลบสะสมภายในบ้าน ดังนั้น การเลือกจำนวนดอกธูปจึงถือเป็นกุญแจสำคัญในการสื่อสารกับดวงวิญญาณ และสามารถเปลี่ยนพลังงานภายในบ้าน จากแรงฉุดรั้งให้เป็นแรงสนับสนุนมหาศาล นอกจากนี้ เวลาในการจุดธูปก็สำคัญไม่แพ้กัน เวลาที่เหมาะสมที่สุดคือช่วงก่อนเที่ยง หรือประมาณ 11:30 น.เชื่อกันว่าเป็นช่วงที่มิติของโลกและวิญญาณเปิดเชื่อมถึงกันได้ง่ายที่สุด และพลังงานในบ้านจะเข้มแข็งที่สุด การเตรียมตัวก่อนจุดธูปก็สำคัญไม่แพ้กัน ควรเลือกมุมสงบไม่วุ่นวาย จัดของเซ่นไหว้ให้เรียบร้อย ผลไม้ ดอกไม้ และบายศรี ล้วนเป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเจ้าที่และพระภูมิ ควรหลีกเลี่ยงของคาวหรือเลือดสดหากไม่จำเป็นจริงๆ หมอปลายกล่าวว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นพิธีกรรมที่สื่อสารด้วยพลังจิตวิญญาณ การปฏิบัติที่ถูกต้องจะช่วยเสริมพลังชีวิต และทำให้คนในบ้านมีความสงบสุขอย่างแท้จริง ท้ายที่สุด ศาสตร์แห่งธูปไม่ได้เป็นแค่การจุดไฟ แต่เป็นการสื่อสารกับพลังงานที่มองไม่เห็น การเลือกจำนวนดอกที่ถูกต้อง การเลือกเวลาที่เหมาะสม และการจัดมุมไหว้อย่างเคารพ ล้วนเป็นการสร้างความสมดุลและความมั่นคงให้กับบ้าน นี่คือเคล็ดลับสำคัญที่จะช่วยให้คุณเข้าใจว่า การจุดธูปไม่ได้เป็นเรื่องเล็ก แต่สามารถเปลี่ยนพลังงานในบ้าน และชะตาชีวิตของคนในบ้านได้
เมื่อเราเข้าใจบทบาทของเจ้าที่และพระภูมิ และรู้จักศาสตร์แห่งธูป สิ่งต่อมาที่ต้องตระหนักอย่างยิ่งคือ ผลกระทบจากการไหว้ผิดวิธี หมอปลายพรายกระซิบเตือนว่า การไหว้เจ้าที่ผิดขั้นตอน หรือเรียกวิญญาณผิดประเภทเข้ามาในบ้าน อาจส่งผลรุนแรงกว่าที่คิด เจ้าที่ที่หัวรุนแรงหรือโกรธเคือง จะไม่เพียงแค่เฉยชา แต่จะเปลี่ยนพลังงานภายในบ้านให้กลายเป็นแรงฉุดรั้ง อาการแรกที่มักเกิดขึ้นคือ คนในบ้านเริ่มรู้สึกร้อนใจ อยู่บ้านไม่เป็นสุข บางครั้งนั่งอยู่บ้านก็รู้สึกอึดอัด เหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับจิตใจ ทำให้เกิดความเครียดสะสมโดยไม่ทราบสาเหตุ ต่อมาความขัดแย้งจะเริ่มเกิดขึ้นภายในครอบครัว เรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ คำพูดบางประโยคที่ปกติไม่ถือเป็นเรื่อง กลับก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งอย่างไม่จำเป็น ไม่เพียงเท่านั้น ผลกระทบยังลามไปถึงการงานและชีวิตภายนอกบ้าน บางคนอาจพบว่า งานติดขัดโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือเกิดความเข้าใจผิดกับเจ้านาย จนถึงขั้นถูกตำหนิหรือไล่ออกจากงาน สุขภาพก็เป็นอีกหนึ่งด้านที่ได้รับผลกระทบ บางคนป่วยโดยไม่มีสาเหตุ เจ็บป่วยเล็กน้อยแต่เรื้อรัง นอนไม่หลับ หรือเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ ทั้งหมดอาจเกิดจากพลังงานลบสะสมภายในบ้าน หมอปลายเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า เจ้าที่ให้โทษ คือเวลาที่สัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนเข้ามาสวมรอยกินของเซ่นไหว้แทนเจ้าที่ตัวจริง และทำให้พลังงานในบ้านเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ หลายคนไม่เข้าใจ จึงพยายามแก้ปัญหาโดยมองหาสาเหตุจากภายนอก เช่น การงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์ แต่แท้จริงแล้ว ต้นเหตุอาจอยู่ที่การไหว้ผิดขั้นตอน และเจ้าที่หรือพระภูมิไม่พอใจ ตัวอย่างเช่น บางบ้านที่จุดธูปเจ้าที่เพียงหนึ่งดอกหรือสามดอก พลังงานภายในบ้านจะถูกรบกวนทันที เพราะเป็นสัญญาณการเรียกวิญญาณเร่ร่อน เปิดทางให้สิ่งไม่ดีเข้ามารบกวน บางครั้งเจ้าที่ที่ถูกละเลย หรือไม่ได้รับการเคารพอย่างเหมาะสม จะกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ไม่พอใจ และเริ่มส่งสัญญาณผ่านความรู้สึกของคนในบ้าน ผลลัพธ์คือ คนในบ้านเกิดความอึดอัด เกิดความวิตกกังวลโดยไม่มีเหตุผล ทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายขึ้น สุขภาพทรุดโทรม และบางครั้งเกิดอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ หมอปลายแนะนำว่า การป้องกันปัญหาเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีซับซ้อน เพียงแต่ทำความเข้าใจและปฏิบัติอย่างถูกต้อง เริ่มจากจัดวางศาลให้เหมาะสม จุดธูปตามจำนวนที่กำหนด เลือกเวลาที่เหมาะสม และเตรียมของเซ่นไหว้อย่างเรียบร้อย นอกจากนี้ การตั้งใจและใช้ใจบริสุทธิ์ในขณะสื่อสารกับเจ้าที่และพระภูมิ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเจ้าที่และพระภูมิรับรู้ถึงความตั้งใจและความจริงใจของเรา ถ้าเรามีความเคารพและกตัญญู พลังงานในบ้านจะเปลี่ยนจากแรงฉุดรั้ง กลายเป็นแรงสนับสนุนมหาศาล การปฏิบัติที่ถูกต้องไม่เพียงแต่ช่วยให้บ้านสงบสุข แต่ยังทำให้คนในบ้านมีชีวิตที่ราบรื่น การงานก้าวหน้า และความสัมพันธ์ในครอบครัวเต็มไปด้วยความรักและความสามัคคี ท้ายที่สุด เรื่องราวเหล่านี้สอนให้เราเข้าใจว่าศรัทธาและความเคารพต่อเจ้าที่เจ้าทาง ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นเครื่องมือสร้างสมดุลทางจิตวิญญาณ ที่จะช่วยค้ำจุนชีวิตและบ้านให้มั่นคง นี่คือบทเรียนสำคัญที่ทำให้เราเห็นว่า แม้เรื่องเล็กๆ อย่างจำนวนดอกธูปก็สามารถเปลี่ยนพลังงานในบ้าน และชะตาชีวิตของสมาชิกในบ้าน จากร้ายเป็นดี หรือจากดีเป็นร้ายได้
หลังจากเราเข้าใจผลกระทบจากการไหว้ผิดวิธี และเรียนรู้ถึงอาการของเจ้าที่ให้โทษ ขั้นต่อไปคือการเรียนรู้เคล็ดลับการปฏิบัติที่ถูกต้อง เพื่อสร้างบ้านที่สมดุลทางจิตวิญญาณ และให้เจ้าที่เจ้าทางคอยสนับสนุนชีวิตของเราอย่างเต็มที่ หมอปลายพรายกระซิบแนะนำว่า ไม่จำเป็นต้องมีศาลราคาแพงหรือใหญ่โตสำหรับบ้านที่ไม่มีพื้นที่หรือคอนโดมิเนียม เพียงแค่หามุมสงบในบ้านหรือหน้าบ้าน จัดให้เป็นพื้นที่เฉพาะสำหรับเจ้าที่ และสร้างบรรยากาศที่สะอาดเรียบร้อย การเลือกต้นไม้หรือดอกไม้รอดศาลก็เป็นสิ่งสำคัญ ควรเลือกพืชที่มีกลิ่นหอม เช่น มะลิ ดอกแก้ว หรือโมก กลิ่นหอมของดอกไม้ช่วยดึงพลังงานดีเข้าสู่บ้าน และทำให้เจ้าที่รู้สึกสบายใจ ต่อมาการจัดของเซ่นไหว้สำหรับเจ้าที่ ควรเน้นผลไม้ ดอกไม้ และบายศรี หลีกเลี่ยงของคาวหรือเลือดสด เว้นแต่จำเป็นจริงๆ เพราะเจ้าที่เจ้าทางไม่ได้อยู่ที่วัตถุเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ดินและพลังงานของพื้นที่ การเลือกเวลาที่เหมาะสมในการขอพรก็มีความสำคัญเช่นกัน ช่วงเวลาที่แนะนำคือก่อนเที่ยง หรือประมาณ 11 โมงครึ่ง เป็นเวลาที่มิติของโลกและวิญญาณเปิดเชื่อมถึงกันได้ดีที่สุด พลังงานในบ้านจะเข้มแข็ง และคำอธิษฐานของเราจะสื่อไปถึงเจ้าที่และพระภูมิได้อย่างชัดเจน หมอปลายยังเน้นย้ำว่า การปฏิบัติไม่ได้เป็นเพียงการทำพิธี แต่เป็นการแสดงความกตัญญูและความเคารพต่อผู้ที่ดูแลแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่ เจ้าที่และพระภูมิจะรับรู้ถึงความตั้งใจของเรา หากเราปฏิบัติด้วยใจบริสุทธิ์ และให้ความเคารพอย่างแท้จริง พลังงานในบ้านจะกลายเป็นแรงสนับสนุนมหาศาล ช่วยค้ำจุนชีวิต การงาน และความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างเต็มที่ นอกจากการจัดศาลและการไหว้ หมอปลายยังแนะนำวิธีเสริมพลังงานดีในบ้าน เช่น การทำความสะอาดบ้านอย่างสม่ำเสมอ จัดระเบียบสิ่งของให้เรียบร้อย เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณของความเคารพต่อเจ้าที่ นอกจากนี้การรักษาความสงบในบ้าน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเล็กน้อย เป็นการแสดงให้เจ้าที่เห็นว่า เราปฏิบัติตัวเหมาะสม และชีวิตของคนในบ้านจะเป็นไปอย่างสงบสุข สำหรับบ้านที่ไม่มีพื้นที่ตั้งศาลเพียงแค่ตั้งโต๊ะเล็กๆ ในมุมสงบ จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่ในใจ และวางผลไม้หรือดอกไม้เรียบง่าย เจ้าที่ก็รับทราบและคอยดูแลเราได้เช่นกัน หมอปลายสรุปว่า ความศรัทธาและความเคารพไม่ขึ้นอยู่กับความใหญ่โตของศาลแต่ขึ้นอยู่กับความจริงใจ ความตั้งใจ และการปฏิบัติที่ถูกต้อง เมื่อเจ้าที่ได้รับความเคารพ และพระภูมิอยู่คอยคุ้มครอง พลังงานในบ้านจะสมดุล คนในบ้านจะมีสุขภาพกายและใจที่ดี การงานจะราบรื่น และความสัมพันธ์ในครอบครัวเต็มไปด้วยความรักและความสามัคคี นี่คือเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณเข้าใจว่า บ้านที่สมดุลทางจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องไกลตัว และทุกคนสามารถสร้างได้ด้วยความตั้งใจและการปฏิบัติที่ถูกต้อง ท้ายที่สุด การเคารพเจ้าที่เจ้าทาง ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันพลังงานลบเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงสนับสนุนมหาศาล ที่ทำให้ชีวิตและบ้านของเรารุ่งเรืองอย่างมั่นคงและยั่งยืน เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องเจ้าที่เจ้าทาง พระภูมิ และวิธีปฏิบัติอย่างถูกต้อง เราจะเห็นภาพรวมของสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งไม่ใช่เพียงการตั้งศาลหรือจุดธูปแต่เป็นการสร้างสมดุลทางจิตวิญญาณในบ้าน หมอปลายพรายกระซิบ ชี้ให้เห็นว่าเจ้าที่และพระภูมิเปรียบเสมือนผู้ใหญ่ในบ้าน ที่คอยสอดส่อง ดูแล และปกป้องสมาชิกทุกคน ท่านไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่เราเคารพตามประเพณี แต่เป็นแรงสนับสนุนที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ บ้านที่มีเจ้าที่และพระภูมิสมดุล เป็นบ้านที่พลังงานไหลเวียนอย่างถูกต้อง เจ้าที่คอยดูแลความสงบในบ้าน พระภูมิคอยปกป้องจากภายนอกทำให้ชีวิตในบ้านราบรื่น การงานเจริญรุ่งเรือง ความสัมพันธ์ในครอบครัวเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ แต่หากบ้านใดละเลย หรือปฏิบัติไม่ถูกต้อง เจ้าที่และพระภูมิอาจไม่พอใจ และพลังงานภายในบ้านจะเปลี่ยนเป็นแรงฉุดรั้งทำให้เกิดความเครียด สุขภาพเสื่อม การงานติดขัด และความขัดแย้งในครอบครัว ดังนั้น การเคารพเจ้าที่เจ้าทางไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นการแสดงกตัญญูต่อผู้ที่คอยดูแลแผ่นดินและบ้านของเรา และยังเป็นการสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและสงบสุข หมอปลายยังให้เคล็ดลับเพิ่มเติมสำหรับบ้านที่ไม่มีศาลใหญ่ เพียงแค่หามุมสงบ ตั้งโต๊ะเล็ก จุดธูปบอกกล่าวในใจ วางผลไม้ ดอกไม้ และบายศรีเรียบง่าย เจ้าที่และพระภูมิจะรับรู้และคอยดูแลเราได้เช่นกัน นี่คือหลักปฏิบัติที่สามารถทำได้ทุกบ้าน แม้ในคอนโดมิเนียม หรือบ้านที่มีพื้นที่จำกัด นอกจากนี้การรักษาความเรียบร้อยและความสะอาดภายในบ้าน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเล็กน้อย และสร้างบรรยากาศสงบเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเจ้าที่เจ้าทางรับรู้ถึงความตั้งใจและความจริงใจของเรา พลังงานดีจะไหลเวียน และบ้านจะเต็มไปด้วยความสงบ บทเรียนสำคัญจากเรื่องเจ้าที่เจ้าทางคือ ความเคารพ ความกตัญญู และการปฏิบัติอย่างถูกต้อง สามารถสร้างแรงสนับสนุนมหาศาล ช่วยค้ำจุนชีวิต การงาน และความสัมพันธ์ของคนในบ้าน ทำให้บ้านเป็นสถานที่ปลอดภัย สงบสุข และเป็นแหล่งพลังบวกที่ค้ำจุนจิตใจของทุกคน เมื่อเราปฏิบัติต่อเจ้าที่และพระภูมิอย่างถูกต้อง เราจะเห็นได้ชัดเจนว่า พลังของท่านไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่มองไม่เห็น แต่เป็นแรงสนับสนุนที่สามารถเปลี่ยนชีวิตจริง จากความเครียด ความขัดแย้ง และความอับจน กลายเป็นความสงบสุข ความเจริญรุ่งเรือง และความสมบูรณ์ในชีวิต ท้ายที่สุด เรื่องราวทั้งหมดนี้สอนให้เราเข้าใจว่า เจ้าที่เจ้าทางไม่ใช่เพียงวัตถุหรือพิธีกรรม แต่คือแรงสนับสนุนทางจิตวิญญาณที่อยู่รอบตัวเรา และความศรัทธา ความเคารพ และความกตัญญู คือกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูให้พลังนี้เข้ามาในชีวิต ดังนั้น ทุกครั้งที่เราจุดธูปวางผลไม้ หรือกราบไหว้ อย่ามองเป็นเพียงกิจวัตร แต่ให้มองเป็นการสื่อสารด้วยใจบริสุทธิ์ เพราะเจ้าที่เจ้าทางรับรู้ทุกความตั้งใจ และพร้อมจะเป็นแรงสนับสนุนให้ชีวิตของเราสงบสุข และรุ่งเรืองตลอดไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเจ้าที่เจ้าทาง ที่สะท้อนถึงศรัทธาและความเชื่อที่ฝังรากลึกในวิถีชีวิตไทย และทำให้เราเห็นว่า การเคารพเจ้าที่เจ้าทางไม่ได้เป็นเรื่องงมงาย แต่เป็นกุญแจสู่ชีวิตที่มั่นคง สงบสุข และรุ่งเรือง
เรื่องราวของเจ้าที่เจ้าทางสอนให้เราเข้าใจว่า ศรัทธาและความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลบ้านและแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่ ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นรากฐานสำคัญของชีวิตที่สงบสุขและเจริญรุ่งเรือง เจ้าที่เจ้าทางและพระภูมิ เปรียบเสมือนผู้ใหญ่ในบ้านที่คอยคุ้มครอง ดูแล และสนับสนุนชีวิตของทุกคน หากเราไม่เข้าใจบทบาทของท่าน หรือไหว้ผิดขั้นตอน พลังงานในบ้านอาจเปลี่ยนจากแรงสนับสนุนให้กลายเป็นแรงฉุดรั้งทำให้เกิดความเครียด ความขัดแย้ง สุขภาพทรุดโทรม หรือชีวิตติดขัด ข้อคิดสำคัญจากเรื่องนี้คือ ความกตัญญูและความเคารพคือหัวใจหลัก การไหว้เจ้าที่ไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่เป็นการแสดงความจริงใจต่อผู้ที่ดูแลบ้านและผืนดิน
ปฏิบัติอย่างถูกต้องและตั้งใจ จำนวนดอกธูป เวลา และการจัดของเซ่นไหว้มีความหมายต่อพลังงานและสมดุลของบ้าน สร้างสมดุลในบ้านด้วยพลังบวก การรักษาความสะอาด จัดระเบียบบ้าน และสร้างบรรยากาศสงบ ช่วยเสริมพลังดี ทำให้ชีวิตราบรื่นและครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข พลังของเจ้าอยู่ที่ใจและความตั้งใจ เจ้าที่และพระภูมิ รับรู้ความจริงใจของเรา ไม่จำเป็นต้องศาลใหญ่โต เพียงใจเราบริสุทธิ์และตั้งใจ เคารพท่านก็เพียงพอ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเจ้าที่เจ้าทาง เคล็ดลับการไหว้ที่ถูกต้อง และข้อควรระวังในการสื่อสารกับพลังงานที่มองไม่เห็น หวังว่าความรู้เหล่านี้จะช่วยให้บ้านและชีวิตของคุณสงบสุข ความสัมพันธ์ในครอบครัวราบรื่น การงานเจริญรุ่งเรือง และทุกก้าวของชีวิตเต็มไปด้วยพลังสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลคุณ ขอให้ทุกบ้านเต็มไปด้วยความสงบ สุข และรุ่งเรือง และขอให้ทุกท่านมีความกตัญญูและศรัทธาที่มั่นคง เพราะสิ่งเหล่านี้คือกุญแจสู่ชีวิตที่มั่นคงและสมดุล หากคุณสนใจเรื่องราวลึกลับของวิญญาณไทย และเคล็ดลับปฏิบัติเพื่อชีวิตที่สงบสุข อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปของเรา เพราะยังมีเรื่องราวมากมายที่รอคุณค้นพบ และความลับของวิถีชีวิตไทยที่ยังไม่เคยเปิดเผย รอให้คุณมาฟังต่อ